สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจนะคะมองหาเสื้อคลุมคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ เสื้อคลุมสวยๆนะคะ เลือกใช้นะคะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายนะคะ ทอมือสีตะกอคุณลูกค้าค่ะรู้ไหมว่าเนี่ยคือผ้าอะไรที่มันทำเป็นผ้าห่มผ้าคลุมอะค่ะที่ราคาผืนละ350 บาทนะคุณลูกค้าค่ะเราสามารถนะคะนำมาตัดเป็นเสื้อคลุมนะได้นะคุณลูกค้าค่ะหรือว่าจะไปตัดเป็นแบบว่าเป็นลักษณะเสื้อคลุมอะเป็นเสื้อสูทเสื้อโค้ทอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัดได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขา1ผืนขนาด120 เซนความยาวอยู่ที่200เซนติเมตรนะคะวันนี้ค่ะนุ่มนำมาตัดนะคะเป็นเสื้อคลุมสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะเข้ากับช่วงเทศกาลเลยคุณลูกค้าขาเดี๋ยวก็จะเข้าพรรษาแล้วเนาะเพราะว่าถ้าเราตัดสีขาวนะคะเรามีสีขาวเป็นเสื้อคลุมแบบนี้เราสามารถใส่ได้ทุกงานคุณลูกค้าขาเราสามารถสวมใส่ออกงานได้ทุกงานสวมใส่ไปทำบุญเข้าวัดทำบุญหรือว่าใส่บาตรช่วงเช้าแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าใส่บาตรช่วงเช้าใช่ไหมเราก็มีเสื้อคลุมทั้งหนึ่งตัวคุณลูกค้าขาใส่คลุมเนาะสวยค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะที่ไปปฏิบัติธรรมคุณลูกค้าขาไม่ว่าคุณลูกค้านะคะจะนั่งสมาธิหรือว่าเดินจงกรมคุณลูกค้าก็สามารถนำไปสวมไปใส่ได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าค่ะวันนี้เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยนะ990 บาทค่าผ้าพร้อมค่าตัดราคาสุดพิเศษเพียง990 บาทจากปกตินะคะ1,390 บาทวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยคุณลูกค้านะคะจับผ้าจับเสื้อขอบเสื้อตรงนี้ก็ได้เพราะว่านุ่มเย็บมาให้แล้วโอเคเราสามารถแต่งเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ติดเข็มกลัด แล้วก็ติดเข็มกลัดสวยๆหรูๆแบบนี้ก็สวยค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ990 บาท990 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR code นะทักแชทแล้วส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านนะคะตัดให้โอเคนะสีขาวค่ะตอนนี้มีสีขาวค่ะตอนนี้มีสีขาวเพราะว่าอะไรเพราะว่านุ่มคิดว่าการใช้งานคือแบบมันโอเคเลยแล้วก็เวลาเราเดินทางเนาะไม่ว่าจะเป็นเดินทางรถยนต์นะคะเดินทางสาธารณะหรือว่านะคะเดินทางนะคะขึ้นเครื่องเนาะเราก็สามารถสวมใส่ได้เช่นเดียวกันและที่สำคัญเป็นงานผ้าไทยผ้าทอแล้วอีกหนึ่งอย่างคุณลูกค้าขาแล้วอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ขอ present เลยขอแนะนำเลยคุณพี่จ๋าสามารถปักโลโก้ได้ด้วยนะ หน่วยงานชมรมนะคะคุณลูกค้าขาอยากปักเป็นโลโก้นะบอกร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลยนะคะคุณลูกค้าขาสั่งตัด50ตัวนะคะสั่งปัก50ตัวฟรีค่าปักฟรีค่ะตัวนี้ก็990 บาทเหมือนเดิมแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะสั่งซื้อ1ตัว2ตัว5ตัว10ตัว20ตัวแบบนี้ก็ราคานะคะ990บวกค่าปักไปอีก40 บาทค่ะคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆงานสั่งตัดมีโอนมัดจำครึ่งหนึ่งคุณลูกค้าขางานนะคะงานออเดอร์จะมีโอนมัดจำนะคะ 50% นะคะสำหรับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยสวยๆแบบนี้แหละค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะหน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดคุณลูกค้าขาแวะมาดูแวะมาช็อปได้นะมีผลิตภัณฑ์สินค้าเยอะแยะมากมายให้คุณลูกค้านะคะได้เลือกได้ช็อปกันขออนุญาตให้ดูด้านหลัง สวยนะคะใส่สบาย